อ่าอ่าอ่า เออเออ เต้นอะไรนะ
วันไทย
อ่ะ
วันวันวัน
แว้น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 เหรอ อ๋อแว้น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  แว้นแว้น
พากันแบบ
เออ แว้นแว้นแว้น พี่จะพาน้องสาวแว้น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 เป็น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 ขี่แต่มอเตอร์ไซค์ พี่จะพาน้องสาวบิดร้อยยี่สิบบิดร้อยสามสิบจนให้น้องพอใจ พี่จะพาน้องสาวแว้นแว้นเป็นเป็น แว้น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 ขี่แต่มอเตอร์ไซค์เอา มาเต้นเร็วๆไปทำอะไรอีกนั่นน่ะ อย่าไปเล่นรีโมทอย่าไปเล่นรีโมทแอร์ ออกมา
ฝนมาฝนมา
อ้าวฝนมาอ้าวรวมฮิตเลยเหรอฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงเต้นมาทางนี้สิหันหน้ามาทางนี้สิลูกหันหน้ามาทางหาย่า หันหน้ามาหาย่าเออฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแมงอีหยังโอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูน <laughs> ใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบจะเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย เพลงอะไรอีก เพลงอะไรอีกนะ อะไรวะ ฮะ
ฝนมาฝน
โอ้ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหง <laughs> ให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกเอาเต้นดีๆสิเต้นให้พี่น้องดูดีๆให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแมงอีหยัง เอา โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบเอา ใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบ เอา เฮ้ยเนาะ อยู่ดีๆเนี่ยก็ไม่ได้เนาะ
ฝนมาฝนมา
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงเอารีบทำดีๆสิ ทำดีๆสิลูกทำสิ
ฝนมาฝนมา
เออฝนมาฝนมาเออ เอาฝนมาฝนมา เอาบ๊ายบายพี่น้องก่อนคลิปนี้เอาไปเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ